สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแนะนำตัวคาร์ซีทนะคะ เป็นคาร์ซีทตัวหมุนได้นะคะสำหรับน้องแรกเกิดจนถึง สี่ ขวบนะ อันนี้จะเป็นคาร์ซีทในแบรนด์ Combi นะคะ ชื่อรุ่นว่า Cradling สามหกศูนย์ นะ เป็นรุ่นที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันครบนะ สามารถใช้ได้ยาวๆ ได้เกิดถึง สี่ ขวบ โดยที่น้องนั่งสบายตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะคะ ต้องบอกก่อนตัวนี้จะเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะ ถ้ารับสินค้าตัวนี้ไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้สินค้าไปพร้อมกล่องตัวเขาเลย แล้วก็ได้อุปกรณ์ครบพร้อมกับคู่มือแบบนี้ไปด้วยนะคะ วันนี้จิ๊บจะมารีวิวให้ดูนะว่าการใช้งานของเขาเป็นยังไงนะคะ อย่างตัวนี้จะให้สังเกตตัวอุปกรณ์ของเขาก่อนเนาะ ตัวชิ้นตัวของเขาแทบทั้งหมดนะคะ จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างระบายอากาศได้ดีนะ แล้วก็จะมีเป็นหนังเทียมนะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย พวกนี้จะมี support ของน้อง baby มาให้ครบเลยนะคะ อย่างดูตัวชิ้นหัวก่อนเขาจะมี support มาให้เป็นชิ้นหนาๆแบบนี้ อันนี้เขาจะเรียกว่า X-Shock นะคะ ก็คือจะเป็นระบบการแรงสั่นสะเทือนที่เป็นนวัตกรรมที่มีเฉพาะใน Combi เท่านั้นนะคะ ส่วนเบาะก็เหมือนกันนะคะ จะเป็น Deco Seat นะ จะมีเบาะฟูหนารองรับสรีระน้องแรกเกิดได้ดีมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ จะเป็นหมอนรองศีรษะรองคอน้องรองตัว แล้วก็จะมีปลอกกันเจ็บนะคะสำหรับ belt ทั้งช่วงบ่านะคะ ช่วงขา แล้วก็ตรงเป้าน้องตรงนี้ด้วยนะคะ การใช้งานเดี๋ยวจะลองให้ดูการใช้งานก่อนนะ ตัวนี้ เวลาจะเอาน้องเข้าออกนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆ ปลด belt แบบนี้นะคะ แล้วก็หย่อนสายให้รวมๆนิดนึง จะมีปุ่มอยู่ใต้เบาะนะคะ เพื่อที่จะคลายล็อกตัว belt ก่อนแบบนี้นะคะ สามารถหย่อนสายได้แบบนี้เลย สายทั้งสองฝั่งมันจะเป็นเส้นเดียวกันนะ แบบนี้นะคะ หย่อนสายออกมานะคะ สามารถวางน้องเข้า วางน้องเข้านะคะ แล้วก็ปิดล็อก อ่า ปิดล็อกแบบนี้นะคะ ถ้าสายยังหลวมไปนะ สามารถดึงสาย belt ที่อยู่ข้างใต้ได้เลยนะคะ ให้กระชับพอดีกับตัวน้องนะคะ ไม่ให้หลวมเกินไปเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ส่วนพอเรารู้สึกว่าสายเนี่ยเริ่มตึงเริ่มแน่นเกินไปแล้วนะคะ พวก support หนาๆพวกนี้สามารถถอดออกได้หมดเลยนะ สามารถถอดออกได้ง่ายๆนะคะ อ่า ถ้าหากน้องเริ่มโต อ่า เริ่มจากชิ้น support ชิ้นหัวตัวนี้นะ ถอดออกได้เลย ตัวด้านหลังจะเป็นแค่กระดุมติดไว้นะคะ สามารถถอดออกได้แบบนี้นะ ส่วนชิ้นหลังตรงนี้นะคะ สามารถถอดได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าน้องตัวใหญ่ขึ้น แต่เขาก็ยังใหญ่ไม่มากพอที่จะนั่งแบบล้นๆแบบนี้นะ คุณพ่อคุณแม่สามารถถอดเอาแต่ตัวฟองน้ำนะคะ ด้านในตัวนี้ออกได้นะ แล้วก็วางเป็นฟอง เอ่อ วางเป็นตัว support ที่บางลงเข้าไปแทนได้ อ่า จากเมื่อกี้ support ชิ้นหนาๆสำหรับน้อง baby ให้นอนสบายๆใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะเบาะเราจะกว้างเลยนะคะ น้องเด็กโตก็ยังนั่งสบายอยู่นะ เบาะกว้าง และที่สำคัญยังสามารถปรับความสูงได้ด้วยนะคะ สามารถยืดความสูงได้แบบนี้เลย อย่างที่บอกน้องโตก็ยังนั่งสบายอยู่ ส่วนร่มตรงนี้ถอดออกได้ง่ายๆนะคะ รุ่นนี้จะถอดได้เป็นแค่สลักนะคะ เปิด แล้วก็ดันขึ้น สามารถถอดออกได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานดูบ้างนะคะ ตัวนี้สามารถหมุนแล้วก็ปรับนั่งเอนนอนได้ โดยจะมีปุ่มใช้งานง่ายๆอยู่ใต้เบาะนะคะ เขาจะแยกให้เห็นชัดๆเป็นสองปุ่มเลย ปุ่มปรับนั่งเอนนอนแล้วก็ปุ่มหมุนนะคะ ซึ่งตัวนี้จะสามารถปรับนั่งเอนนอนได้สามระดับ ทั้งเวลาหันหน้าออกแบบนี้ แล้วเวลาหันหน้าเข้าเบาะนะคะ จะทำให้ได้องศาการนอนที่เยอะขึ้นนะคะ เมื่อหันหน้าเข้านะคะ ก็ยังสามารถปรับระดับได้อีก เพราะว่าคาร์ซีทโดยทั่วไปนะ เวลาหันหน้าเข้าแล้วส่วนใหญ่จะปรับนอนไม่ได้อีกนะคะ นี่องศาการนอนจะได้เยอะแบบนี้เลย น้องเล็กๆจะนอนสบายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งคาร์ซีทตัวนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้สามารถติดตั้งได้ง่ายๆนะ ด้วยเข็มขัดนิรภัยในรถยนต์นะคะ การติดตั้งตัวนี้นะ เริ่มแรกนะคะ เราปรับนอนตัวคาร์ซีทก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มีช่องว่างด้านหลังที่จะสอดสาย belt เข้าไปได้ง่ายๆนะ จากนั้นนะคะ ดึงสาย belt ของเรานะออกมาให้ยาวๆ แล้วก็ประกบสายแบบนี้นะคะ มันจะสามารถสอดเข้าไปด้านหลังได้ง่ายกว่า จากนั้นเราก็ล็อกสาย belt นะคะ ติดเข้ากับตัวล็อกให้เรียบร้อย สามารถกดน้ำหนักได้ลงบนตัวคาร์ซีทได้เลยนะคะ จากนั้นดึงสาย belt ให้แน่นนะ พอดึงสาย belt แน่นแล้วนะคะ เราจะเอาสาย belt เข้ามาล็อกกับตัวล็อก belt นะ เป็นตัวจะเป็นตัวล็อกสีแดง ตัวล็อกนี้จะมีอยู่ทั้งสองฝั่งนะคะ เราจะล็อกแค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ ก็คือติดตั้งตัวคาร์ซีทไว้ตำแหน่งไหนก็คือเราจะล็อกฝั่งนั้นนะคะ จากนั้นที่สำคัญที่ลืมไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของขาค้ำยันนะ ขาค้ำยันนะคะ ปล่อยให้มันยาวพอดีกับตัวพื้นนะคะ เพื่อที่จะค้ำตัวคาร์ซีทนะคะ ให้แนบลงไป เอ่อ ให้แนบไปกับพนักพิงของเบาะรถนะ เวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ตัวคาร์ซีทตัวนี้จะไม่สามารถกระดกออกมาได้นะคะ การติดตั้งถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ค่ะ